สวัสดีครับ วันนี้ Mindphp จะมาแนะนำ 5 ฟีเจอร์ Canva AI ที่น่าสนใจครับ <coughs> ครับ ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวจะพาไป ทำความรู้จักกับตัวฟีเจอร์ทั้ง 5 ตัวก่อนนะครับ แล้วก็จะพาไปแนะนำการใช้งาน ฟีเจอร์บางตัวที่มีการทดลองใช้แล้วครับ ครับสำหรับฟีเจอร์ตัวแรกครับ จะชื่อว่าฟีเจอร์ Magic Write ครับ เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยให้การเขียนหรือว่า <coughs> การคิดบทความเนี่ยสามารถทำได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ โดยใช้ เทคโนโลยีที่มีชื่อว่าปัญญาประดิษฐ์ครับในการสร้างข้อความ ที่มีคุณภาพและตรงตามความต้องการของผู้ใช้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนบทความ บทวิจารณ์ หรือแม้กระทั่งการสร้างเนื้อหาสำหรับโซเชียลมีเดียครับ Magic Write ยังสามารถกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานครับทำให้ผู้เขียนบทความหรือว่าบทวิจารณ์เนี่ยสามารถพัฒนาความคิดเนื้อหาของตนเองได้อย่างเต็มที่ครับ 2 ครับ <coughs> ฟีเจอร์ต่อมาจะเป็นมีชื่อว่า Magic Grab ครับ ฟีเจอร์นี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ทำงานโดยการเลือกวัตถุในภาพที่ต้องการ เช่นข้อความรูปภาพหรือว่ากราฟิกครับ จากนั้น AI ก็จะตรวจจับแล้วก็แยกเนื้อหา ออกมาอย่างแม่นยำครับ แล้วก็สามารถใช้ Magic Grab เนี่ยคัดลอกข้อความจากป้ายโฆษณาหรือว่าเอกสาร แล้วก็แยก องค์ประกอบในงานออกแบบ โดยไม่ต้องพิมพ์หรือว่าสร้างเนื้อหาใหม่ครับ ซึ่งจะทำให้คนที่ใช้งานฟีเจอร์ตัวนี้ประหยัดเวลาแล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายในการทำงานครับ ถัดมาครับก็คือตัวฟีเจอร์ Text to Graphic ครับ ซึ่งตัวฟีเจอร์ตัวนี้ครับเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถแปลงข้อความหรือคำที่เขียนลงไปให้กลายเป็นกราฟิกหรือภาพที่สวยงามได้อย่างง่ายแล้วก็รวดเร็วครับ โดย สามารถสร้างภาพ <coughs> ที่เป็น รูปแบบ AI ครับ โดยสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สามารถประหยัดเวลาในการทำงานครับ ซึ่งในภาพตัวอย่างอันนี้ผมก็สร้างมาจากตัว Canva AI ครับ ที่มีชื่อว่า Text to Graphic ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว AI สร้างภาพให้ครับ ครับ ถัดมาครับก็คือตัวฟีเจอร์ Text to Video ครับ ซึ่งฟีเจอร์ตัวนี้ครับจะเป็นฟีเจอร์ที่ ใช้สำหรับสร้างตัววิดีโอที่เราสามารถพิมพ์ ลักษณะของวิดีโอเข้าไปครับ จากนั้นตัว AI เนี่ยก็จะสร้างภาพเคลื่อนไหวหรือว่าเป็นวิดีโอให้เราตามที่ เราได้มีการ prompt ข้อความเข้าไปครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมลอง prompt ตัว ข้อความเข้าไปครับ มันก็จะสร้างตัว ภาพเคลื่อนไหวหรือว่าตัววิดีโอมาให้เราครับ ถัดมาครับก็คือตัว VDO Editor Highlight Tool ครับ ตัวนี้จะเป็น AI ที่ใช้สำหรับเพิ่ม หรือว่าไฮไลท์ในส่วนของการตัดต่อวิดีโอครับ ซึ่งจะช่วยให้ ตัววิดีโอเนี่ย สามารถดูช่วงเวลาไฮไลท์ที่สำคัญได้อย่าง ง่ายดายครับ โดยฟีเจอร์นี้สามารถ เลือกหรือว่าสร้างไฮไลท์จากวิดีโอที่เราต้องการครับ แล้วก็มีการเพิ่มข้อความหรือว่าเอฟเฟกต์ต่างๆ ในช่วงเวลานั้น ให้ น่าดูแล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ยกตัวอย่างวิธีการใช้งานมาสัก 3 ตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวMagic Write ครับ ซึ่งตัว Magic Write ครับจะสามารถใช้งานได้ง่ายๆครับ ก็คืออย่างเช่น เราต้องการให้ AI เนี่ย มีการ ยกตัวอย่างการใช้งาน อย่างเช่นผม ไฮไลท์คำว่า Magic Write ครับ แล้วก็ มันจะมีไอคอนที่เป็นตัวปากกาแบบนี้ขึ้นมาครับ ให้เราคลิกเข้าไปครับ แล้วก็จะมีข้อความคำว่า Custom Prompt ครับ ให้เราคลิกเข้าไปครับ จากนั้นครับ เราสงสัย เราอาจจะ prompt อะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวกับ Magic Write นี้เข้าไป เดี๋ยวผมจะ prompt คำว่า ช่วยอธิบายการใช้งานเป็นภาษาไทย ส่วนนี้ครับต้องระบุภาษาลงไปด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้มีการระบุภาษาเนี่ยมันจะ prompt มาให้เป็นภาษาอังกฤษครับ โอเคครับ จากนั้นก็ รอตัว <coughs> สักครู่นะครับ โอเค อาจจะเว้นวรรคตัว <coughs> ข้อความระหว่างคำนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ถ้าผมจะสังเกตได้ว่าถ้าผมไม่เว้นวรรคไปเนี่ย ตัว prompt เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นภาษาอังกฤษด้วย อันนี้ก็จะเป็น <coughs> ขั้นตอนการใช้งานตัวฟีเจอร์ Magic Write ครับ อันนี้ก็ สามารถให้ AI เนี่ย prompt หรือว่าแนะนำวิธีการใช้งานตัวฟีเจอร์ หรือว่าคำที่เราไฮไลท์ต่างๆได้ครับ อันนี้ก็ สามารถ prompt แล้วก็คิดมาได้เลย AI ก็จะ gen ข้อความมาให้แล้วเราก็สามารถ Copy ข้อความมาใช้งานได้ครับ โอเคครับ ถัดมาครับก็จะเป็นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นตัว Text to Graphic ครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็น AI ที่สามารถเจนรูปภาพในตัว Canva ได้ครับ ซึ่งวิธีการใช้งานครับก็คือ เราจะไปที่ตัว Element ครับทางซ้ายมือ แล้วก็เราพิมพ์คำว่า Text to Graphic เข้าไปครับ มันจะมีเมนูแสดงขึ้นมาครับ ก็คือจะชื่อว่า generate image for text to graphic ครับ ครับส่วนนี้ครับก็คือ จะมีให้เราพร้อมตัวข้อความที่เราต้องการแสดงหรือว่าภาพที่เราต้องการให้ตัว AI เนี่ยแสดงขึ้นมาครับ โดยความพิเศษของมันครับก็คือเราสามารถเลือกสไตล์ของรูปภาพได้ครับ โดยจะมีตั้งแต่ รูปแบบสไตล์ต่างๆครับ อย่างเช่น digital art หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับ fine art ครับ อันนี้ก็สามารถเลือกรูปแบบของสไตล์รูปภาพที่จะให้ตัว Canva gen ออกมาครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นโอเคครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะสร้างภาพที่เป็นรูปแมวนะครับ อันนี้ผมก็จะ gen เราก็กดปุ่ม generate ได้เลยครับ จากนั้นครับก็จะรอตัว AI ประมวลผลสักครู่นะครับ โอเคครับ ตัวนี้ครับก็คือหลังจากนั้นครับตัว AI เนี่ยมันก็จะเจนรูปภาพที่เป็นข้อความที่เราพร้อมเข้าไปครับ อันนี้ผมก็เจนรูปภาพเกี่ยวกับแมว มันก็จะสามารถนำรูปภาพที่ตัว Canva เจนมาให้ครับไปใช้งานได้ ซึ่งข้อดีของมันก็คือมันจะไม่มีลิขสิทธิ์ครับ เราก็สามารถนำไปใช้ในการนำเสนองานได้ครับ โดยตัวพร้อมเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มลักษณะของแมวหรือว่าอาจจะพร้อมรูปภาพอื่นๆที่เราสนใจเข้าไปได้ครับ อันนี้ก็สามารถนำพร้อมไปปรับใช้ได้เลยครับ โอเคครับ ถัดมาครับก็คือตัว Text to Video ครับตัว Text to Video ก็คือตัวสำหรับสร้างวิดีโอให้ AI สร้างวิดีโอให้อัตโนมัติครับ ซึ่งมันจะอยู่ในหมวดเดียวกับตัว Text to Graphic ครับ ก็จะอยู่ที่หัวข้อวิดีโอครับ โดยในส่วนนี้ครับผมได้มีการสร้างตัววิดีโอไว้เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งการพร้อมก็เหมือนเดิมครับ ก็คือเราก็พร้อมวิดีโอรูปแบบวิดีโอที่ต้องการให้ตัว AI เนี่ยสร้างให้ครับ แล้วก็กด generate ได้เลยครับ จากนั้นครับก็จะรอตัวระบบเจนตัววิดีโอให้ครับ ประมาณ30 วิครับ โอเคครับ ตัววิดีโอก็คือมันจะ gen ออกมารูปแบบประมาณนี้ครับ ก็คือจะ gen ออกมาแค่วิดีโอเดียว จะไม่เหมือนรูปภาพที่จะมีหลาย ๆ รูปภาพครับ ส่วนวิดีโอเราก็สามารถนำมาลากวางในตัวสไลด์ของ Canva ได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ตัว AI gen ขึ้นมา ก็ข้อดีของการ gen จาก AI ก็คือมันจะไม่ติดตัวลิขสิทธิ์ครับ สามารถนำไปใช้งานได้ ตามที่เราต้องการเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัววิดีโอครับ ส่วนตัว prompt ก็คือเราสามารถปรับแต่ง prompt ให้เรา ตามที่เราต้องการได้เลยครับ อันนี้ โอเคครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างประมาณ3ฟีเจอร์ครับที่เคยใช้งานไปครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ